เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดข้าว
ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา คอควายเข้านา
พูดดังๆคุณครูไม่ได้ยิน
คอควายเข้านา ขอ คอคนถึงขัง เออ
คอระฆัง
คอละข้างข้างฝา งองูใจกล้าจะจำใช้ดี ชาเชงเตรัง
เอาปากขึ้นดีๆ ชอช้าง
ช้าช้างวิ่งหนี ท้าท่อนั่นดี
ชอกระเชอ
ช้ากระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา
ดอชฎา
ดอชดาสวมผัน
ตอปะตัก
หุนหัน
พูดตอปะตักเลยตอปะตัก
ตะโหนัน ทอฐานเข้ามาลอง นอนเนนมา
อืม ทออะไร ทอนำบุญโท
ทอนาบนทอหน้าขาว ทอเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มอง
ดอเด็ก
ดอเด็กต้องนิมนต์ ตาเต่าหลังตุก ทอถุงแบกขนทอละหารอดทน ยอยม
ทอธง
ทอทง
ทอธงคนนิยม
ทอทงคนนิยม
หนู
นอหนูขวักไฟ บอไม่ไม้ทับผมพอปาตากลมพอเพื่อนทำรัง พอผาทนทาน พอพานวางตั้ง พอความสะอาดจาน พอสามเผากลางใบ มามาคึกคักยายาเขี้ยวใหญ่ ลอเลียพายใบลอลิงไต่ลาวว่าแหวนลุงยา เขาสาลาเงียบเหงา สอสีหนวดยาว สอเสียดาวขนองหอเหตุใส่ผ้า
พูดดังๆรอจุฬา
ดอจุลาคาบพยศขยอง ออ่านเงียงนองฮะละฮูกตาโต
อ่าสวัสดีค่ะคุณครู